สวัสดีครับพบกับบาสนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Orvell นะครับอ่า แล้วก็ skill Cross ของ Orvell แล้วก็ Virago นะครับอ่า ก่อนอื่นก็ไปดู ตัว Orvell กันก่อนเลยอ่า อ่า นี่เป็นหน้าตานะครับ เป็นตัวที่แบบ End Game ครับ End Game แต่ไม่ End Game เท่ากับไอ้ ดี ซี นะอ่า เรามาดูที่ passive แรกนะครับอ่า Indomitable นะครับก็คือ สถานะ ไอ้น้ำแข็งแล้วก็ช็อตไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่โดนแน่นอนนะครับ แล้วก็ block damage ด้วย ต่อมาเป็น damage สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวเองใกล้ตายนะครับเลเวลสอง ต่อมาเป็น Testament of the King นะครับก็คือดาบของราชา เมื่อตัวอะไรเนี่ย เสริมตัวเองเสริม damage ให้ตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็ลด skill อ่าการใช้ skill วะ ท่าล่างอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ อ๋อ stack ห้าครั้งนะครับอ่า stack stack ห้าครั้งก็คือ เอา สี่สิบ ไปคูณห้าไปอ่า แล้วก็ลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ cooldown ประมาณนี้นะครับอ่า skill นะครับก็คือ หกพัน life damage นะครับอ่าก็คือ skill นี้นะที่มันจะมา stack กันก็คือลด cooldown skill คือ skill นี้นะ เป็นท่าที่แบบกวาด creep ก่อนเข้าบอสได้หมดเลยเป็นตัวเดียวที่แบบ skill เท่ากับอาร์ตเอาพูดง่ายดีกว่า ก็ กดเมื่อส่งเมื่อใช้ skill นะครับ ก็ทำ damage ต่อศัตรู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับแรงมากๆเลย ต่อมาเป็นอาร์ตนะครับอ่า สองหมื่น life damage นะครับอ่า เพิ่มความแม่นยำให้ตัวเอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า แล้วก็ลดการรับไอ้ physical อ่า damage ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอ่า อ่าแล้วก็ทุกครั้งที่ใช้อาร์ตนะอ่า มันจะ stack อ่านี่นะ stack ดาบของคิงก็คือ Testament นะก็คือ กดหนึ่งครั้งปั๊บมัน stack หนึ่งครั้งนะกดสอง stack สองกดสาม stack สามกดห้าก็ครบห้ามันก็จะ max นะครับอ่า ต่อมาเป็น ที ทู อาร์ นะครับอ่า Explosion นะครับ หกหมื่นห้าพัน life damage นะครับอ่า เพิ่ม status ให้ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มพวกเลือด status อะไรต่างๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นานสิบห้าวิ แล้วก็เจาะเกาะร้อยนะครับมา เมื่อ Testament of the King Max ก็คือ stack ห้าครับ คือ Orvell เนี่ย ก่อนที่เราจะใช้ทัวร์อย่างแรกเราต้องเก็บ stack ก่อนอ่า เป็นเกมที่ไม่ค่อยเหมาะกับ เกมแบบ แบบเกมแบบ ด่านไวๆอ่ะ ส่วนมากเน้นแบบด่าน ไอ นานๆก็คือด่านพวกอุลตร้าลักอ่ะอย่าง Virago เป็นด่าน signature มันอย่างเงี้ยอ่ะ มันเหมาะอย่างงี้มากกว่าแล้วก็ลง raid ได้อ่ะ คนที่ไม่คนที่ไม่มีมันไม่เคยเล่นไม่รู้นะว่ามันมันดีหรือไม่ดีมันอาจจะ art gen ช้าใช่มันต้องเพราะว่ามันต้องมีตัวช่วยช่วยในเรื่องการเร่งเกรดนะ นี่เป็นข้อเสียของ Virago นะคือมันเร่งเกรดเองไม่ได้นะครับ ผมจึงต้อง ยัดมาโกะแล้วก็อาเซปาเข้าทีมนะครับอ่ะ เพื่อให้มัน art gen ไวๆเพื่อให้ทุกคนได้เห็นท่านะครับอ่ะ ส่วน Virago ผมยังไม่รีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวออเวลแล้วก็ skill แล้วก็ไอ้ท่า cross ของมันนะอ่ะ มาดูท่า Judgment นะครับเดเนียนะครับก็คือ เมื่อออเวล กับ Virago ชานะครับหนึ่งแสนสองหมื่น น้ำ magic แล้วก็แสง physical นะครับก็คือ magic กับ damage physical นะครับสองอย่างนี้รวมกัน art gauge ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ at แปดหมื่นเปอร์เซ็นต์ to cross the damage scaling factor when testament ก็คือ damage เพิ่มอีก แปดหมื่นเปอร์เซ็นต์ อ่าเมื่อ Testament of the King ก็คือ stack ของ Orvell เต็มนะครับเพิ่มอีก แปดหมื่น ก็เป็นสอง สองแสน damage อ่ะ หลายคนอยากจะรู้ว่า สองแสน damage มันแรงยังไงใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้ผมยังไม่อธิบาย skill ของ Virago นะเดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้าอ่ะ จะมาอธิบายให้ฟังอ่ะ ต่อไปผมจะพาไปลงให้เห็นภาพนะครับว่ามันอยู่ประมาณไหนนะ เลนนี้ผมก็ไม่ได้ลงเลยนะครับ ดี เค ซี ซี ขึ้นอีกแล้วไป เลยมังกรดำเลย เลนบอสมีของให้แลกเยอะก็ลงลงไว้นะครับ สำหรับมือใหม่นะ อ่าเซตแรกอย่าไปใส่ใจครับเอามาก็แก้ให้มันตายเล่นๆเฉยๆอ่า ลืมอธิบายทูของโอเวลเลย ทูของโอเวลนะครับ skill มันก็คือ เพิ่ม light unit damage ทั้งหมดนะครับที่เป็นธาตุแสงที่เราพกมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานสิบวินะครับ แล้วก็ passive ของมันก็คือ บี อี Output นะครับก็คือลูกแก้วสีเหลืองออก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อใส่ให้ โอเวล นะครับ Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ up นะครับแล้วก็ อุปกรณ์ทำ damage ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปลุยกันเลย เดี๋ยวขอตั้งค่าก่อนนะครับ ผมตั้งเป็น skill on นะ ที่ที่เห็นหลายๆคนเขาเอาไก่ยืนหน้า หรือเอาพวกนกนะครับ เพราะว่า เซตที่สองมาเนี่ย มันจะทำให้ art เกรดร้อยทุกตัวนะอ่า คือถ้าคนไหนแบบเล่นเก่งๆแล้วมั่นใจว่าเซตหลังคุณจะไม่ตายคุณทำแบบนี้ครับ อ่า มันจะดีมาก ต่อมาเปิดด้วย art ของอาสปาแล้วก็กด stack หนึ่งขึ้นไปหนึ่งทีปั๊บ อ่า สังเกตที่ไอโอเวลมันมันจะมีรูปดาบอ่าเห็นไหม มันจะมีรูปดาบนะ อืม ป๊าบอืมนี่เห็นไหมเดี๋ยวดูนะ อ่าสอง stack ได้ไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม รูปดาบ Virago เป็นรูปสอง stack แล้วนะครับ เรามันต้องมีตัว support ที่จะมาช่วยมันนะครับ แล้วมันจะเล่นสนุกมากครับสำหรับผมนี่ ได้หมดเลย แล้วก็ stack Virago รอไปด้วยในตัว อ่า เห็นไหม คือข้อเสียมันคือ skill มัน cooldown นานมาก ต้องมีตัว support ดีๆนะครับ อ่า stack สามนะครับ อ่า ต่อไป stack สี่เดี๋ยวดูนะ อ่า นี่ ดาบแห่งราชา stack สี่ไปนะ สองตัวหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ <laughs> มันเป็นตัว rare ครับ มันเป็นตัวไอคอร์สอ่านานๆมันจะกลับมาทีนะ อย่าไปใส่ใจ อ่า นี่คือ อ่า max ได้เห็นไหมนี่ นี่รูปเห็นไหมรูปดูรูปหน้า Virago จะขึ้น max แล้วนะ นี่คือ stack ครบแล้วนะครับ อ่า อ่า ไป เดี๋ยวค่อยคัดออสคอร์สพร้อมกันเลย มันจะเห็นผลในด่านแบบด่านยาวๆนะ อ่า อ่า พร้อมดูเนี่ยครับ damage สองตัวประสานกัน กดหนึ่งทีแล้วกดปัดสอง นี่เป็นการ duel ครับ มันจะขี่มังกร ปุ่ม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 นี่คือ max ทั้งสองตัวครับ เดี๋ยวดูว่าแรงแค่ไหน ดูเลือด อ่า ประมาณนี้ครับ ก็ไม่แรงเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็เล่นได้นะ ที่จริงเล่นได้แค่อูเวอร์ตัวเดียวได้อยู่ แต่ถ้าประสานผมไม่ค่อยแนะนำหรอก อ่า ต้องมีตัวช่วยเล่นเกตอย่างเงี้ยมัน นี่กด Cross Art กระจายเลย ใครอยากดู Cross Art ตัวไหนก็บอกผมมานะตอนเพราะว่าตอนนี้ผมมีคอร์สครบทุกตัวนะ เห็นไหมมันบวก เวลาเราใช้ True Art และยิ่ง stack เต็มอ่ะมันจะบวกเลือด status เรา status ของตัวมันเองนะ เดี๋ยวดูนะมันเหมือนกับฮิวเลยอ่ะเลือดเหลือหมื่นเหลือเหลือเก้าพันเก้านะอ่ะ ไป อืมขอต่อ ปึ๊บ ไหนมา ประมาณ แปดพัน อ่ะ แต่กี้มันมีปีกเฟน่านะมันก็เลยเยอะหน่อยอ่ะเห็นไหม เนี่ยถ้าเรามีตัว support ดีมันก็เล่นสนุกเห็นไหม แป๊บเดียว ทู อาร์ ต่อแล้วเห็นไหมเนี่ยสนุกดี ถ้ามีตัว sup ดีๆนะอ่ะแรกๆอาจจะเล่นยากหน่อย เห็นไหมอ่าผมใช้ ทู อาร์ ได้ยาวๆบางคนบอกโอ้โหพี่แม่ง ทู อาร์ ผมแม่งไม่ขึ้นเลย ต้องมีของแล้วก็มีในระดับหนึ่งอะถ้าจะเล่นตัวนี้นะอ่า แต่รับประกันว่าไม่ใช่ตัวไก่กานะผมเอาไปจบเลสฟักทองได้แบบ สบายๆอย่างนี้ดีกว่า เนี่ยใช้ละ ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะใกล้จะตีบอสไม่เข้านะเพราะว่ามันต้องใช้ magic เห็นไหม หรือไม่งั้นก็ต้องทำให้มันเบรกไปเลย หลักๆผมมารีวิวให้ดูนะ ประมาณนี้เห็นไหมท่ามันอลังการมาก เห็นไหม ไปต่อไอ้ Cross Art เลยมันบวกเกรดห้าสิบทันทีนะครับเดี๋ยวดู คือไอ้ Virago กับไอโอเวลมันได้เกรดทันทีห้าสิบ ตีไม่เข้าครับวันนี้ <laughs> มันรับ damage เวทนะครับตอนช่วงช่วงหลังไอ้มังกรดำอันนี้ มันก็มี damage จากไอ้ Virago หน่อยๆแหละเพราะมันเป็น magic เนาะ อ่าไปต่อฮะ ลองเล่นดูถ้าเห็นผม art ไวแล้วทุกคนทุกคนอย่านึกว่ามันจะ art ไวนะครับมันต้องมีของนะ แล้วก็มีตัว support ที่ดีในระดับหนึ่ง อ่าตีมันไม่เข้าแล้วรู้สึกเบื่อแล้ว <laughs> อ่าไปบ้างเนี่ยท่าเดียวก็ไม่ต่างอะไรกับอันแรกๆมากนะ อืมทำไมตีไม่เข้าขนาดเป็น magic นะเนี่ยอ่า ไกลเบรกแตกแล้วอ้าวเสร็จเลยครับอย่างเงี้ย คราวนี้มันเบรกแตกทีนึงเสร็จมันก็เสร็จเราแล้วอย่างเงี้ย ไปต่อนี่ เห็นภาพกันไหมครับอ่านี่ท่ามันบิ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 น บินเสร็จแล้วก็ปล่อย Virago เข้ามาฟันหนึ่งที่ แรงอยู่นะทำให้เล่นไป ถ้าอยากใช้ท่าได้มันๆแบบนี้ก็ เล่นบ่อยๆแล้วก็หาของนะครับ อืมเห็นไหม อ่า ถ้าหาตัวคีมาช่วยได้อีกตัวหนึ่งก็จะดีมากเลยอย่างวอล์กมาแต่ว่ามันจะเกตช้าไง สำหรับคนที่ถามว่าโอเวลมันมันดีมันดีนะแต่มันไม่เหมาะกับมือใหม่อย่างมีคนถามเมื่อวานนี้ ถ้าจะเล่นมันจริงๆอ่ะต้องมีตัวที่ของและ ในระดับหนึ่งอ่ะ ผมไม่ได้ว่าแนะนำให้เล่นนะมันไม่ใช่ตัวกระจอกหรอกมันเป็นตัวที่เก่งอ่ะมัน end game อ่ะ damage มันแรงมากนะแรงอลังการมากเลยนะ คนที่บอกไม่เก่งอ่ะคุณคุณยังไม่มีนะผมมีจนผมเล่นบ่อยแล้วเพราะมันเป็นตัว signature ของผมเลยนะโอเวลเนี่ยอย่ายิ่งมีทูด้วยเดี๋ยวดูจบซะ อ่าก็ประมาณนี้ครับอ่า ที่ผมเอาเอาทูแรมมาเพราะว่าผมต้องการรัดเกรดห้าสิบนะครับเพราะผมไม่มีดาบของ ไอ ตัวอะไรวะที่มันบวกเกรดห้าสิบผมจำไม่ได้ละ ในอีเวนต์ของ อะไรวะไอ โกลเด้นคามุยเอออาเซอร์ป้าเนี่ย แต่ถ้าคนมีอยากเล่นโอเวลก็ผมมีตัว support เล่นเกรดแนะนำอีกตัวนึงก็คือไอเฟนนะครับอ่า อันดับหนึ่งหมื่นเลยช่วยจริงๆอ่ะ คุณสามารถเปลี่ยนเฟนมาได้นะครับอ่า แล้วก็ต้องหาตัว heal แล้วก็ sup อาร์เจนมาอีกตัวหนึ่งครับอ่า ประมาณนี้แต่ที่จริงไม่ค่อยแนะนำให้เล่นคู่หรอกครับไอตัวเนี้ยเพราะว่า ถ้าเราอยากรีด damage ของของโอเวลออกมาเต็มที่ก็คือเอา Virago ออกก็คือเอามังกรตัวนี้ออกนะ เพราะ art มันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ว่า skill มันเต็มที่เลย ถ้าได้เอาเอาเอาโวกอ่ามาโกอาเซอร์ป้ามาหรือไม่เอาลิซ่าที่ลดที่ลดแสงมานี่แรงมากเลยนะ เพราะผมลองเล่นคอร์ส ในไอ้นี่มาแล้วไอ้ ไอ้ในไอ้เลสอ่ะเออเลสของฟักทองอ่ะเมื่อ สองสามเดือนที่แล้วอ่ะผมเอามาลงอ่ะ ประสบประสบผลสำเร็จนะผมก็ติด top แปดอ่า damage ก็มีพอสมควร สรุปแล้วโอเวลเป็นตัวที่มือใหม่ ไม่ไม่น่าใช้ดีกว่าอ่าพูดถึงไม่น่าใช้ถ้าจะรีรอผมแนะนำให้หาคิตติน่านะครับอ่า คิตติน่าคือตัวไหนตัวนี้นั่นเองนะครับอ่า นี่ธาตุดินนี่คิตติน่านี่ตัวนี้เลยน้องสาว ตัวที่ผมชอบเหมือนกันครับแต่ไม่ใช่ signature นะ signature ผมเป็นคนโอเวลนะครับอ่าแล้วก็มาลิซ่าเนี่ย อ่านี่ลิซ่าตัวนี้เลย แล้วก็โวกนะอ่าที่ต้องรีหาโวกตัวธาตุน้ำที่เป็นดาบนี่อ่ะ เค โอ บี นี่ไงตัวนี้เลยอ่าเข้าไปดูเลยนี่ตัวนี้นะ ตอนเนี้ย Forever นะถ้าใครเจอสาวถ้าใครเจอพวกโวกพวกอะไรเอาเลยนะแต่พวก ซี ที บี ไม่มีนะครับมีแค่ในตู้นี้อ่าอย่างที่บอกไป นี่ตู้นี้ตู้แรกนี่เลยอ่า กดเข้าไปนี่ถ้าใครจะรีรอนะแต่ผมไม่เปิดแล้วเพราะผมกลัวได้ซ้ำอ่ะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับมารีวิว Orvell ให้ดูนะครับอ่า ถ้าต้องการให้รีวิวตัวไหนหรือข้องใจไม่เข้าใจสอบถามใต้ ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วผมจะมาตอบให้นะครับส่วนผมก็จะทำวิดีโอเข้ามาเรื่อยๆจะรีวิวตัวให้หรือจะแนะนำอะไรก็ รอติดตามครับหรือไม่ก็ติดตามไว้เลยครับเพราะว่าผมจะมาแนะนำเรื่อยๆเพราะว่าผมเอางี้แบบ ไปดูในกลุ่มไทยหรือคนไทยครับ ใครที่ทำแบบผมบ้างแล้วก็แรงเท่าผมอะ แรงก็ไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะอ่าไม่ได้คุยด้วยผมจะมาแนะนำให้เห็นภาพเลยอ่า ว่าเล่นอะไรเป็นยังไงบ้างโอเคครับวันนี้ก็ แค่นี้ครับแค่นี้นะครับอ่าขอบคุณครับ